สวัสดีครับ ผมหมอเมทโฮโรนัมเบอร์ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆ ช่วงสิ้นปี 2563 มาแนะนำทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ทางโฮโรนัมเบอร์ได้จัดโปรโมชั่นประจำปี 2563 นั่นก็คือการทำคลิป guideline ชีวิตประจำปี 2564 โดยที่ผมจะดูภาพรวมแล้วก็สรุปดวงชะตาชีวิตประจำปี 2564 ให้กับคุณโดยเฉพาะ ซึ่งคุณจะได้รับคลิปวิดีโอจากผม เพื่อเป็น guideline ชีวิต แผนที่ชีวิตในปี 2564 จากไพ่เลขศาสตร์โฮโรนัมเบอร์สำหรับนี้ครับ เป็นเฉพาะคุณแบบเฉพาะคุณ ดวงของคุณ โดยคลิปนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 5-7 นาที ขั้นตอนง่ายๆครับ เพียงคุณแจ้งข้อมูล 1 ครับ ชื่อเล่น 2 ครับ วันเดือนปีเกิดและเวลาถ้าหากคุณมี และ 3 ครับคำถามที่อยากทราบเป็นพิเศษ 2 คำถาม เพียงแค่นี้คุณก็รอรับคลิปวิดีโอที่ผมจะส่งในทางไลน์ได้เลยครับ โดยทั้งหมดนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพียง 500 บาทต่อ1ดวงชะตาเท่านั้น และผมรับจำนวนจำกัดเพียง 100 ท่านในปีนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อแอดมินเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ Line @Horonumber แล้วพบกันครับ